อานิสงแห่งอาณาปานสตินี้ท่านจึงบอกว่ามีเจ็ดประการหนึ่งจะบรรลุสัมผัสอรหัตผลในชาตินี้สองถ้าชาตินี้เป็นไปไม่ได้จะบรรลุอรหัตผลเมื่อจวนจะสิ้นใจหรือสิ้นไปพร้อมกันกันกบตายนั่นชีวิตะสมะสีนี่ไปสองแล้วอีกห้าอันถ้าเป็นไปไม่ได้จะ เข้าถึงอนาคามีห้าอย่างอย่างใดอย่างหนัง่งเพื่อจะไปเกิดในสุทธาวาสห้าและจะดับที่นั่นนี่ทําให้ดีนะอาณาปณะสติมีสติในลมหายใจเข้าหายใจออกเนะี่ยไม่ต้องอยากมีฤทธิ์มีเดชอะไรต่อเวลานอนทุกวันเทซุนนอนคือควายนอนขิดตมหลายอย่างตามตามลงน้ำนอนต่อ นอนขะขาแล้วก็บเบิง้งบ่เห็นมื่อนี่ก็บิ้งมืออื่นมืออื่นสิได้นอนอีกบางอีกแล้วมันจะมีพิเศษอยู่อันหนึ่งบอกไว้เป็นในในแต่จะเป็นหลงเพลินกับมันบางคนบางคนเมื่อดูต้องดูลมหายใจจัดๆเข้านี่จะไม่หลับแต่พอเวลาจะหลับจะหลับตื่นขึ้นมาตัวตัวสติที่มันมันมีอยู่มันเห็นสักพักหนึ่งเห็นมันหลุด เข้าไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกอู้น,นี่เดี๋ยวเห็นอยู่รับเนี่ยวันแรกอาจจะไม่หลับเลยถ้ามันเห็นทันกันไปกันมาลุดเข้าลุดออกตัวเตือนแต่เฮนี่วันหลังนานๆเข้าเนี่ยดูไปดูไปไมันจะอ่อนตัวลงลมหายใจละเอียดลงละเอียดลงจนจะหลับสติคุมอยู่สมาธิบ่มอยู่ร่ำอยู่เกิดขัน ขันห้าของเราเนี่ยมันมีขันนอกขันในขันอยาบขันละเอียดขันตัวมันละเอียดมันคิดอะไรขึ้นมาแน้่นะมันละเอียดเกินขันในแล้วนะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากตัวเรามันจะเกิดอาการรู้สึกยาือเบดโตตั้งแต่หัวลงตีนตั้งแต่ตีนจันหัวเนย้าบุเดียวเห็นเจ้าของดุ้งออกไปเป็นอีกคนหนึ่ง คนหนึ่งนอนอยู่นี่อีกคนหนึ่งเราแท้ๆนะมันเดินไปนะถ้าเป็นอย่างนี้ใหม่ๆก็กลัวว่าจะตายกลัวมันจะไม่กลับมาก็จะตกใจแล้วมันก็จะหายไปอีกหลายเดือนจะเห็นอีกได้ก็ม่เห็นระบาดเนี่ยกะเบิ่งยุหันละ,นนนละวันดีคืนดีเศร้าอยากเห็นผนละหากจ้องดูลมหายใจก็จะเห็นอีก นานเข้าก็จะชำนาญที่นี่เป็นของเล่นว่าแต่คำอย่างนอนเราได้เืนน่านขันพ่นเป็นแน่จ้าหน่อยมาเป็นนอนทิมืือๆนอนไปเที่ยวหล่กที่เขาส้อนกันเรื่องมโนมยิทธิอธิษมานากายอะไรต่างๆไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเลยละ่ะเป็นของพุทุชนธรรมดานี่ก็ทําได้ทําจริงๆเถอะนะโอ้อนาปานาสติมีลูกเล่นแพลลา ปรับอย่างไรก็ได้ทําให้กายเย็นก็ได้ทําให้กายร้อนก็ได้วัดไอสบายมากนอกจากใช้หลอดลมมากๆอย่างนี้ยังไม่่ายเรื่องวัดนี่ไม่มีปัญหาทําให้จุลินทรีย์เยิมต่างๆมันตายไปในอุณหภูมิของเราเนี่ยก็ได้เฮ็ดดีๆว่าเป็นเนว่ยมาเห็ดเลนปันใดๆเนแนวงวนนี่นี่เนี่ยจำข้ามาเห็ดเนี่แต่ว่ามันจับ กันไปเบิงบุหรีเพื่อจะจับเข้าหยันไท้ก่หน่ให้กระโดมันเข้าดูมันออกสร้างสติตรงที่มันสัมผัสแต่ถ้าบางคนมนอาจจะเร็วเกินไปอีกแบบหนึ่งมันจะเย็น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 เต้หมดทั้งตัวรู้สึกตัวใหญ่มันจะมีอยู่ยช่วงหนึ่งเมื่อมันรู้สึกตัวข้างนี้ขนลุกขน,ขนพรองเข้าอีกหน่อยน้ําตาไหลน้ําตาร่วงตัวโยกตัวคลอนตัวเล็กตัวใหญ่แล้วเธอตัวแน่นอิ่งติ๊ก บางในฟานผู้ใดเอาไหวยมะขันฝนช่างหัวมันเถอะดูมันไปสัมผัสจุดเดียวรู้จุดเดียวตรงนั้นก็ได้ต่อมามันก็จะค่อยคลายออกยิ่งถ้ามันเกิดมีอะไรสะดุดนั่งไปมันกำลังอิ่มโพรงอยู่มีอะไรขึ้นมาถ้าอยู่ในป่านะได้ยินเสียงเดินกึกๆกักก,ก,ก,กเสียงร้องโหยโหวนคือผีแต่ว่าเคยเห็นผีจักเทือล้ ตัวนี้ยิ่งตัวใหญ่ขึ้นอีกมันไม่เป็นไรตัวเรานี่จะรู้สึกใจมากเลยนิ้วมือเข้าแขนนี่เห็นี้จะเกิดแสงสปาร์กเขียวปลื้เลยภาพ